โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ก่อตั้งขึ้น เนื่องจากประชาชนในตำบลหนองสูง พร้อมใจกันบริจาคเงิน และวัสดุก่อสร้างอาคารเรียน จำนวน 4 ห้องเรียน กว้าง 10 เมตร ยาว 36 เมตร โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ บนเนื้อที่ 52 ไร่ 1 งาน 98.5 ตารางวา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 และเปิดทำการเรียนการสอนวันแรก เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ทั้งนี้ โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ในการสร้างสิ่งก่อสร้างสำหรับใช้ประโยชน์ภายในโรงเรียน จากชมรมศิษย์เก่า คณะผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธา อาทิ ผ้าป่าเพื่อการศึกษา 40 ปี นว. ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างโรงอาหาร รวมน้ำใจ 40 ปี นว. หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโกอุปถัมภ์ เป็นจำนวนเงิน 3,847,589 บาท 50 สตางค์ จะเห็นได้ว่า การจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในแต่ละครั้ง ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา เป็นอย่างดีเสมอมา โดยในครั้งนี้ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ได้จัดประชุม คณะกรรมการชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ครั้งที่ 1/2562 เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2562 โดยได้ลงมติจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ระดมทุนจัดสร้างอาคารโดม ที่บริเวณหน้าเสาธง ซึ่งแต่เดิมเป็นลานกีฬาอเนกประสงค์ ไม่มีหลังคาบังแดด ส่งผลให้จัดกิจกรรมกลางแจ้งได้ไม่นาน ใช้ประโยชน์ได้ไม่หลากหลาย โดยการจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมการเรียนการสอนบล็อกคอร์ส ยุวกาชาดลูกเสือ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นอกจากนั้นชุมชนยังได้ร่วมใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด ในวันที่ 13 เมษายน 2563 มีมติจัดงานผ้าป่าเพื่อการศึกษา 45 ปี นว.แต่เนื่องจากในปี 2563 เกิดภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยข้อจำกัดต่างๆ จึงไม่สามารถจัดงานผ้าป่าเพื่อการศึกษา 45 ปีนว.ได้ แต่ถึงกระนั้น ด้วยความรักความศรัทธาของคณะศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศที่มีต่อโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ทำให้มียอดเงินบริจาครวมเป็นเงิน 2,054,215 บาท 3 สตางค์ อีกทั้งได้รับเงินสมทบจากคณะครู พร้อมทั้งผู้มีจิตศรัทธา และผ้าป่าสภานักเรียน ปีการศึกษา 2562 รวมเป็นเงิน 134,376 บาท 36 สตางค์ และดอกเบี้ยเงินฝากปี 2563 รวมเป็นเงิน 4,402 บาท 9 สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งหมด 2,310,926 บาท 48 สตางค์ ซึ่งเพียงพอสำหรับการจัดสร้างอาคารโดมตามวัตถุประสงค์ของชมรมศิษย์เก่า โดยทางโรงเรียนได้ตั้งชื่ออาคารโดมนี้ว่า อาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.ซึ่งมีความหมายจากการที่คณะศิษย์เก่าได้ร่วมแรงร่วมใจกัน แสดงความรักที่มีต่อสถาบันการศึกษา คิดถึงคุณภาพการศึกษาของรุ่นน้องนว.บุตรหลาน จึงได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษา 45 ปี โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา และระดมทุนตามกำลังของตนเอง เพื่อให้รุ่นน้องนว.และชุมชน ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างสูงสุดตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ ชมรมศิษย์เก่า ร่วมกับโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ได้จัดถวายการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อสมทบทุนสร้าง อาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.โดยมีคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่า ตัวแทนศิษย์เก่าทั้ง 45 รุ่น พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2563 หลังจากนั้นได้มีการเริ่มจัดสร้างอาคารโดม โดยมีขั้นตอนดังนี้ ชมรมศิษย์เก่าดำเนินการประกาศเรื่องประกวดราคาจ้างก่อสร้าง อาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 ดำเนินการเปิดซอง ประกวดราคาจ้างก่อสร้าง อาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 โดยผู้ชนะการประกวดราคา ได้ทำการเสนอราคาในการก่อสร้าง เป็นเงิน 2,088,000 บาท เริ่มก่อสร้างในวันที่ 12 ตุลาคม 2563 และในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 คณะกรรมการชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา นำโดย นายมนตรีน้อยทรง ประธานชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาพร้อมคณะ ได้เป็นตัวแทน ส่งมอบอาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.ให้กับโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา ใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมของทางโรงเรียนสืบไป โดยแรกเริ่มนั้น อาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว เป็นอาคารโล่ง สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมได้อย่างจำกัด ทางโรงเรียนมีความประสงค์ให้ใช้จัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย จึงได้ทำการต่อเติม เพื่อให้มีความสมบูรณ์ในการใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง โดยใช้งบประมาณผ้าป่าศิษย์เก่า 45 ปีนว รวมเป็นเงิน 100,000 บาท ก่อสร้างเวทีอาคารโดม โดยใช้งบประมาณ 3 ส่วนได้แก่ ผ้าป่าศิษย์เก่า 45 ปีนว จำนวน 133,000 บาท ผ้าป่าสภานักเรียน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 128,000 บาท เงินอุดหนุนการศึกษา 179,466 บาท รวมเป็นเงิน 440,466 บาท ระบบไฟฟ้า 3 เฟส และแสงสี ใช้งบประมาณเงินอุดหนุนการศึกษาจำนวน 102,180 บาท จอ LED Full Color P10 ขนาดกว้าง 2.88 เมตร ยาว 3.84 เมตร ใช้งบประมาณโครงการโรงเรียนคุณภาพ จำนวน 497,092 บาท ราวบันไดกันตก ได้รับความอนุเคราะห์จากนายวีรพงษ์ทองผา ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมุกดาหารจำกัด จำนวน 30,000 บาท รวมเป็นงบประมาณก่อสร้าง และต่อเติมอาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว เป็นเงิน 3,215,978 บาท ทั้งนี้ โรงเรียนได้ใช้งานอาคารโดม ตามวัตถุประสงค์ของชมรมศิษย์เก่า อาทิ การจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน การให้ความอนุเคราะห์ บริการสถานที่ในการจัดงาน กิจกรรมต่างๆ แก่ชุมชน เช่น การจัดงานวันครูอำเภอหนองสูง การประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมุกดาหารจำกัด กีฬาสาธารณสุขมุกดาหารสัมพันธ์ การจัดงานแต่งงาน และอื่นๆ โดยการใช้งานที่กล่าวมานี้ ตรงกับวัตถุประสงค์ของชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาทุกประการ สุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยา คณะศิษย์เก่านว.ทุกรุ่น ผู้ปกครอง และผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบริจาคเงิน เพื่อก่อสร้างอาคารโดมรวมน้ำใจ 45 ปีนว.ในครั้งนี้ อานิสงส์การบริจาค การให้ทาน คือความสุขความสบายใจ ของทั้งผู้ให้และผู้รับ จึงขอบุญกุศล จากกุศลกรรมแห่งการบริจาคในครั้งนี้ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ทุกประการด้วยเทอญ